สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่า นะครับไกลมือเขามาแล้วนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผม มาให้ครูบาเน้นย้ำให้ นะครับเข้ามาแล้วสามงวดนะครับผม สองหนึ่งห้าหนึ่ง งวดที่ผ่านมาเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้า นะครับถือว่าโชคดีท่านผู้ชม มื้อนี้ครับผมปูอยู่ป่าช้านี่ครับรถปู ปูมาหาครูบาวัดป่า เดี๋ยวจังจะพาเขาไปกราบนมัสการครูบาน้ำกัน นะครับจะพาไปฟังน้ำกันว่าปูอยู่ป่าช้า นะครับอ่าอันนี้รถปูอยู่ป่าช้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับปูฝันดีบ่นะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับปูมาหาครูบาท่านผู้ชมเดี๋ยวจังเข้าไปฟังเข้าไปชมน้ำกันนะครับเพราะว่าปู อ่าปูอยู่ป่าช้านี่ต้องรอถามน้ำครูบา นะครับท่านผู้ชมเอาจังเข้าไปกราบนมัสการครูบาน้ำกันไปฟังน้ำกันนะครับว่าปูอยู่ป่าช้าอ่าเพิ่นบอกว่าจังไดบอนะครับผม นมัสการครับครูบาครับ
เออเอาสาธุสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ปูอยู่ป่าช้าฝ้าวกลับ
ค่ะมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะเพิ่นฝากมา ร่วมทำบุญกับครูบาเนาะค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ
แม่หมูเอามาถวายให้แล้วนะคะ
อ่าสาธุ
ท่านผู้ชม ปูอยู่ปราสาทกลับไปแล้วท่านผู้ชมนะปูกับขับรถฟาดปู
อ่าอ่าอ่ามาเอา
<laughs> ปูอยู่บ่โดน นะปูเห็นเบาเถามาแล้วปูกับฟ้าวกลับ
ตัวอย่าง
นะครับ
ตัวอย่าง YouTube
ได้คุยได้คุยกับปูอยู่ครับเมื่อกี้นี่ก็เลยว่าปู ว่าอยากจะเอาน้ำไปถวาย
แม่น
เพิ่นเลยว่าให้ผมเข้าไปหาปูอยู่วัดบ่วัดปราสาทที่ปูอยู่ท่านผู้ชมปูเลยว่าบ่เป็นหยังแล้วปูจะเว้าทั้งไอ้
ผู้ไทย
ผู้ไทยเนี่ย
นี่เป็นเธอ
เพิ่นว่าเอาเอามาถวาย ไว้น้ำคู่บาก็ได้ปูมาปูจังจะมาเอาปูเพิ่นว่า
เอาชุดนั้นก็ถวายเพิ่นเบิดล่ะ
อ๋อรอบที่ผมเอามาถวายรอบ
แม่นเอาขนขึ้นรถเพิ่นไปเพิ่นมาได้ซื้อน้ำกินได้บ่เด้อแล้วว่า
ครับบ่าวเฒ่าก็ได้นั่งคุยกับปูอยู่พักหนึ่งเลยว่าปูผมผมว่าจะเอาน้ำเขาไปถวายให้ผมเขาไปหาอยู่วัดบ่ปูว่าบ่เป็นหยัง เอามาถวายไว้นี่ก็ได้ปูว่าว่าสาธุบุญน้ำเด้อปูว่าให้โชคให้มัน
เพิ่นเว้าดีดีแม่นไผเพิ่นเว้าดีดี
อ่ะ เว้าดีๆท่านผู้ชม
เว้าอัน
อ่ะ
เพิ่นมีตมต้วยพระผู้เฒ่าเนาะเพิ่นมีวาทศิลป์ในการเว้าดีเดะ
ครับ อืม
เพิ่นเว้านำแขกเก่ง
เอา นะครับกระถามกระถามปูอยู่บ่ฝันดีบ่ได้บ่ปูว่าไปถามครูบาเด้อมันอ่ะ เมื่อกี้บ่าวเฒ่าถาม
อืมบอกเพิ่นบอกมาอยู่
มันบอกอยู่ที่ครับครูบา
มาแม่นเพิ่นไปพู้น ไปไปงานไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นทางดอนนกกดพุ่นล่ะ
ครับ ครับ
บ้านน้องนกกดพุ่นนะ
อืมเพิ่นได้มาแตะพุ่น
แม่น
อ่า
เพิ่นก็เลย
เดี๋ยวจังจะเขียนลงให้นำ
เออห่ามันแม่น
หามันแม่นของปูเพิ่น
แม่นตัวเดียวดอก
อ่ามันบ่หลายตัวสั่นครู่บาว่าเพิ่นบอกอยู่
แม่น
อ่ามื้อนี้ท่านผู้ชมนะครับมาหาครู่บาก็จะมาให้ย้ำให้นะครับเข้ามาแล้วสามงวดนะครับนะของครู่บา ตั้งแต่สองหนึ่งตรงๆห้าหนึ่งตรงๆงวดที่ผ่านมาเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้านะครับอ่า งวดนี้ครู่บาก็ให้ต้องงวดแล้วท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเก้าเจ็ด นะครับเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้า ครู่บาให้สี่เก้ากับเก้าเจ็ดตั้งแต่ต่องวดท่านผู้ชม อ่าถ้าชุดใดครู่บาให้ต่องวดแม่นเข่ารถคือสองหนึ่งคือกันหาหนึ่งก็คือกัน อ่า เอามาฟังครู่บาเน้นครู่บาย้ำให้จังใดมือนี่คือว่า ไอ้ นั่นไอ้ครู่บาเน้นจะเด่นให้คือว่ามั่นใจคักแล้ว จังใดครับ
มั่นใจหั้นแหล้วมั่นใจแล้วก็เสี่ยงเบิ่งหั้นแหละก
ครับ
็บ่แม่นเชิงเสี่ยงดอก จับลอตเตอรี่หั้นล่ะ
อ่าครับผม
จับลอตเตอรี่เว้นห้าหก
อ่า หาหกตัวที่ให้เมื่อนั้น
แม่น
สามเจ็ดกับหาหก
แม่น
ครับ
ห้าหกนั่นฝันว่า อั่น คนมาวัดหลายหลายเขามาเขามาขอเลขนำ
ครับ
เต็มวัดหนึ่ง
โอ้ฝันว่าคนเขามาเต็มวัด
แม่น
ครับ
ในฝันนั่นเจ็ดสามนี่ครูบาได้แต่โดนน่ะคือบ่บอกเขาอะนะ
อืมเพราะว่าเมื่อนั้นครู่บาเบิ่งจะสามเจ็ดเจ็ดสามลอตเตอรี่ที่ครู่บา
อาแต่บัดนี้
อ่า
อั่น มาฝันผัดมาฝัน อั่น บอกเลขเขาผัดโพดภายแหน่ อั่น ครูบาอาจารย์เอ้ย อันนั้นก็ตามประสาเนาะคนหลายหลายเต็มอยู่นี่เดินนี่ล่ะก็เลยบอก
ครับ
บอกเขาเจ้าน่ะห้าหก
ครับ
ห้าหก
อ่า
ตื่นขึ้นมายังจื่อเจ้าคำเว้าเจ้าของได้อยู่ เอ้า เป็นบ้าจั่งน้อบาดนี้ซั้นดอก
ครับ
บัดนี้ก็เลยบ่มักดอกเลขเจ้าของมาเม้อบ่หรือจั่งใดมันคือฝันจั่งซี้
ครับ อืม
ก็เลยมาห่ามันแม่นเขาว่าก็เลยซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ก็ฝันดีบาด
ครับ
ฝันว่าจื่อ อั่น ครูบานี่ได้บ่ ครูบาที่เพิ่นมาอยู่มาแต่ อั่น เพิ่นอยู่บ่ได้น่ะ
ที่มาจากกาฬสินธุ์
มาจากไอ้
สุรินทร์
สุรินทร์น่ะ
อ๋อมาจากสุรินทร์
เพิ่นว่าจะมาจำพรรษาอยู่นั่นล่ะ แต่เพิ่นอยู่บ่ได้น่ะ
ครับ
พอฝันเห็นเพิ่น
ครับ
มรณภาพ
ครับ
ครูบานี่เผาคามือเลย
อืมครับผม
บัดนี้มันมีใบอันนั้นเพิ่นอยู่นี่
ครับ
มีใบสุทธิหรือใบอันอันนั้นเพิ่นอยู่นำอยู่นำครูบา
เอาเพิ่นบ่ได้ไปนำบ่ครับผม
เพิ่นสิมาเอาอยู่
ครับ
ใบสุทธินำครูบา ครูบาก็อ้อคือฝันเกี่ยวเลาวะ ก็เลยเอามาใบสุทธิ โอ้ย อายุเพิ่นห้าสิบหกปีเป๊ะเลย
ครับ
ก็เลยว่ามาคัก
มื้อนี้ จะย้ำตัวไหนว่าคักๆ
ย้ำน่ะคือวงกลมสองตัวนี้เลยคือว่าห้าหกกันหกห้า
อืมเอาละสามเจ็ดนี่
โอ้ยสามเจ็ดน่ะมันเป็นบนเป็นล่างเพื่อเพื่อถึกบนถึกล่าง
อ่า
อืม
ปานนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
มั่นใจคัก
อืม
เพราะว่าครูบาเสี่ยงเบิ่งคักล่ะ
อ่า
อืม
แต่ว่า
แต่หากบ่ฮู้ว่าอันใดบนอันใดล่างเด้
เอา
อืม
เน้นคักๆมือนี้เน้นหาหกบ่แม่นสามเจ็ด
โอ้ยก็ซ้ำกันเลย ร้อยกับร้อยคือกันเลยเพราะเลขมันออกสองบนออกออกบนออกล่างแม่นบ่
<laughs>
ค่ะ
เพื่อถึงทั้งบนทั้งล่างพุ่นน่ะ
มั่นใจ
มั่นใจ
หาหก
ห้าหกกับสามเจ็ด
อ่า
กันก็คือตัวเดียวนั่นล่ะห้าเจ็ดนั่นล่ะ
อืม เบาเถาว่าหาเจ็ดเขาตั้งแต่ที่แรกแล้วท่านผู้ชม
อืม ก็แล้วแต่ผู้มัก
อ่า ครับ อืม
ครูบาก็เชื่อฝันครูบานี่ล่ะ
ครับ สามตัวยังศูนย์สามเจ็ดที่เก่า
โอ๊ยบ่ได้มักดอกศูนย์สามเจ็ดน่ะก็จับใส่ซื่อๆ
จับใส่ซื้อป่ะครับผม
แต่เลขน่ะมันบ่ได้ฝันได้สามตัว
บ่บ่ฟันในสามตัว
มันฝันได้แค่สามเจ็ดนั่นสามเจ็ดนั่น
ฟันในสามเจ็ด
สามเจ็ดน่ะฝันว่าอั่นไปงาน บูรพาจารย์ครบรอบ
ครับ
เขาเพิ่นได้ประกาศใส่ไมค์ว่างานครบรอบสามสิบเจ็ดปี
ครับ
แล้วก็มาล้างบาตรฉันข้าวอิ่มแล้วก็มาล้างบาตรอยู่กุฏ ล้างไปล้างมาผมไปเห็นเลขสามเจ็ดอยู่ก้นบาตรนั่นก็เลยมักบาตรเป็นศูนย์ก็
ครับ
ก็เลยเอา ยับเอาศูนย์ใส่ให้เป็นหลักร้อยซื่อๆ
ศูนย์ใส่อ๋อก็ได้ใส่ศูนย์ใส่ศูนย์สามเจ็ด
แม้นแต่เลขที่ฝันน่ะได้เป็นตัวก็คือสามเจ็ด
สามเจ็ด
อันเลขห้าหกนั่นน่ะฝันว่าไม่ออกพอออกมาเต็มวัดนึง
อืมบอก
เขามาขอเลข
ก็เลยบอกเพิ่นตัวนี้
ก็เลยบอกห้าหกห้าหก
ครับ
บัดนี้ก็เลยบ่เชื่อฝันเจ้าของก็เลยซื้อลอตเตอรี่มาเสี่ยงเบิ่ง
อืม ครับ
กลับมาฝันว่า อาจารย์ที่เพิ่นมาอยู่ <coughs> มาสิมาจำพรรษานำน่ะจากสุรินทร์น่ะ
ครับ
ฝันมาเพิ่นมรณภาพ
ครับ
ครูบาเลยไปงานเอ้า คือคุ้นๆอ้าวพระองค์นี้เคยไปจำเนี่ย เผาแล้วลุกบึ้ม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 อยู่
ครับอืม
บัดนี้มาเรื่องใบสุทธิเพิ่นน่ะมันจะมี วันเกิดวันเดือนปีเกิดบวชมื้อนั้นมื้อนี้
อืม ครับ
เพิ่นฝากเว้นแต่เพิ่นบ่ทันได้มาเอาเพิ่นสิมาเอาอยู่
ครับ
อายุเพิ่นก็ห้าสิบหกปีพอดีบัด
อืมค่ะ
อืม
ครูบาก็ว่ามันตายแล้วแหล้วเลขน่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ก็เลยเน้นห้าหก
กับ
กับสามเจ็ด
สองคู่
สองคู่นี่เท่านั้น
แม่น
ครับผม ปูอยู่ปราสาทเพิ่นบอกตัวใดครับ
บอกสี่หก
อืม ตัวเดียวนี่บ่ครับผม
แม่น
อืม เอาท่านผู้ชม ผู้ใดมักตัวเดียว นะครับ เพิ่นบ่มีว่ากันตัวใดบ่ครับผม
บ่ บ่กันบ่เกินหยังนะเพิ่นก็เว้าไปตามนี้ล่ะ
อืม เอ่อได้มาจากเพิ่นไปงานครูบาอาจารย์
แม่น
ได้มาสี่หก
แม่น
อ่าท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะเขียนลงให้นำได้ เอฟ ซี ห้าผู้ใดมัก นะครับ อ่า เอานะครับ ครูบาวัดป่า เอฟ ซี ก็บอกให้บ่าวเฒ่ามาหาครูบาอีกนะครับมื้อนี้ก็เดินทางมาหา ครับครูบาก็นี่ละ อ่า ฝันคักฝันย่ำคักย่ำแน่อืม ให้วงสองตัวนี้
ลองตรงตรงนี้แหละแต่ครูบาบ่ฮู้เด้อว่าตัวใดบนตัวใดล่าง
ครับ ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้ฝันว่าไม่มีบนมีล่าง
อืม ครับ
ก็ซื้อลอตเตอรี่เว้นเบิดแล้วนี่
อ่า
นี่
ครับ
ซื้อเว้นแล้วฝันดีจักมันสิเป็น
แต่ว่า บ่าวเฒ่าเพิ่นมักหาเจ็ดพี่ดิ
อืมทางเจ็ดก็ซื้อไว้ไปนี่
เพราะว่า ถ้าครู่บาฝันตองวดเขาตั้งแต่ตองวด แต่ว่าครู่บาย้ำคักได้อท่านผู้ชมเด้อสามเจ็ดกับห้าหกอย่าลืมกลับตัวไว้นำสามเจ็ดเจ็ดสามห้าหกหกหกห้าเพราะว่าครู่บาว่าลอตเตอรี่ครู่บาหยิบไปแล้ว
แม่น
ครู่บาว่าเพื่อได้เฮ็ดได้สร้างโรงครัวท่านผู้ชมนะครับหาโชคหาหาได้โชคหาได้ลาภครู่บาว่า
แม่น
อืม
คันออกคันมันคันมันออกอันนี้เราก็บ่รู้ครูบาก็เอาเว้นกลับเบิดนี่
ครับ
อันนี้ก็กลับเบิดจักบนจักล่างแนว
มีตัวมักสามตัวให้
เรา
เอฟ ซี เพิ่นบ่ครับ
สามตัวคันคันคันสมมุติว่าคันอันนี้เป็นบนเนาะเราเราคุยกันเล่นเนาะแต่เลขน่ะมันมันมักแล้วล่ะนี่คือสองคู่ล่ะเน้นเลยล่ะบ่บ่เปลี่ยนบ่แปลงหยังเลย
ครับ
คันครูบามักก็มักนี่มักหลักร้อยมันเป็นมักศูนย์กับเก้า
ครับ
อืม
อ่าศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ดนี่เอาแล้วนี่
ครับ
เราก็เอาคันมันเป็นบนเนาะ
ครับ
หามันแล่นขึ้นบนแต่ว่าเลขนี่มันฝันได้ส่ำนี้
ครับ ครับ
ศูนย์ห้าหกคือบ่
อ่า
เนาะ
มักศูนย์บ่ครับผมบ่มักเก้าบ่ได้จับใส่เก้า
แม่น มันบ่ไปทางเก่านะ
ครับ
เลขมันบ่ได้ฝันเกี่ยวเก่าเกี่ยวเก่าปานใดนะ
ครับ ศูนย์ศูนย์ห้าหก
แม่น
อ่าเอาท่านผู้ชม ครับครูบาว่าศูนย์ใส่
อืม
อ่า นะครับ เอาศูนย์ใส่ หรือผู้ใดมักเก้ากับเก้าใส่หลักร้อย อ่าครู่บาเน้นสองสองคู่นี่
แม่น
ครู่บาเลยว่าเอาสามโตศูนย์ใส่
อืม
อ่า
อันเราบ่รู้อะนะแต่เลขน่ะมันมันได้ส่ำนี้
ครับ ครับ
เลขงวดนี้บ่ไปไสเลยมันกอมสองคู่นี่
ครับ
ฝันจั่งใดก็มันก็
อ่า
บ่เคลื่อนไปไส
อ่าเอาท่านผู้ชม ปูอยู่ป่าช้านะครับ เพิ่นมาหาครูบาเมื่อกี้เพิ่นบอกสี่หก
แม่น
นะครับได้มาจากครูบาอาจารย์ เพิ่นไปหาครูบาอาจารย์นะครับบ่าวเฒ่าก็ได้คุยกับปูประมาณสิบกว่านาทีนะครับคุยว่าอยากเอาน้ำมาถวายปูว่าจะไปถวายอยู่ถวายอยู่ป่าช้าอยู่วัดที่ปูอยู่พุ่นละปูเลยว่าเอามาถวายเอามาไว้นี่ก็ได้ปูว่าอ่าก็เลยถามว่าปูปูปูได้บ่งวดนี้ปูเลยว่าให้มาถามครูบา เอาหาได้โชคนำปูเพิ่นอย่าลืมผู้ใดมักสี่หกหันหัวสี่หกเป็นสี่เก้าอ่าเพราะว่าเพิ่นให้มาคู่เดียวนะครับ อันนี้ปู่อยู่ป่าช้า เอาครูบาก็ย้ำตัวเดิมท่านผู้ชม แต่ว่าให้วงสามเจ็ดกับห้าหกเน้นคักๆเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับครูบาว่าได้ลอตเตอรี่และฝันดีนะครับผม
แม่น
สามเจ็ดกับห้าหก เพราะว่าอยู่วัดป่านะครับวัดป่าที่ครูบาอยู่นี่ยังท่านได้มีโรงครัวท่านผู้ชมนะครับครัวก็ไปเฮ็ดอยู่ในศาลาน้อยๆนะครับครูบาว่าก็เพื่อหาได้โชคได้หมาน
แม่น
นะครับหาได้เฮ็ดโรงครัวท่านผู้ชมนะครับ
คันออกคันออกสองตัวนี่พอได้สร้างอยู่สิได้ก่ออิฐเทพื้นแม่นอยู่ดอก
อ่า อ่า อ่าหาได้เฮ็ดได้สร้างบ่าวเฒ่าก็เคยทายเบิ่งล่ะครับผมเพราะว่าเป็นวัดป่าวัดน้อยๆท่านผู้ชม นะครับก็ยังท่านได้มีหยังบ่าวเฒ่ากับกับ เอฟ ซี ก็ได้ร่วมถวายสร้างห้องน้ำ นะครับก็เห็นโรงครัวโรงครัวเพิ่นก็ไปพวกไม่ออกเพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่ในศาลาพุ่นละท่านผู้ชมยังท่านได้มีโรงครัว เอานะครับกราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องหาได้โชคนำนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่บอ นะครับหาเข้ามาเข้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเอาสาธุครับผม
เออเอาหามันแม่น
ครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ